ศึกษาลาวขึ้นรถไฟ บี ที เอส เทื่อแรก
บอก
เลยว่าทั้งใหญ่ทั้งงงจนหลงทางขาขึ้นนี่แทบที่จะบ่อยากเชื่อ
ลา วิว
หลักล้านราคาหลักสิบ สบายดีน้องมีชื่อว่าตุ๊กตาตอนนี้กำลังศึกษาเรียนอยู่ประเทศไทย มื้อนี้น้องสิลองทดสอบมาขึ้นรถไฟ บี ที เอส ที่อยู่กรุงเทพมหานครบอกเลยว่านี่คือครั้งแรกแถมยังงงๆ
บอก
เห็นยูทูบเบอร์ลาวคนหลายๆ คนมักมารีวิวไทยและครั้งนี้ก็ได้ลองทดสอบเรื่องจริงแล้วเด้อทว่ามาแวะเข้าห้องน้ำก่อนนั่นก็สิย่างขึ้นไปเพื่อที่จะไปซื้อตั๋วบ่แน่ใจว่าเพิ่นเอิ้นว่าแนวใดมาซื้อตั๋วหรือว่ามาซื้อเหรียญโดยการที่เอาเงินหยอดลงไปเลย
แต่ จาก
ราคาก็จะขึ้นอยู่กับระยะทางที่ไปนั่นเอง และที่สำคัญยังสามารถจ่ายรวมได้อีก และมื้อนี้ก็จ่ายรวมอยู่นำกันสามคนตกคนละสาวหกบาทนั่นเอง บอกเลยว่าโคตรถูกบ่คิดเลยว่าราคาสิได้มาประมาณนี้ และเราก็จะได้เหรียญสีดำๆมาทุกคนเนาะ จากนั้นเนาะทุกคนเนาะป้อนอีหยังเรียบร้อยแล้วก็สิมาท่าขึ้น ถ้าหากว่าเราบ่มีเหรียญดำๆน้อยๆนี่นะเราก็จะบ่สามารถที่จะขึ้นรถไฟได้ และนี่ก็จะเป็นหม่องที่ยืนท่ารถ บี ที เอส นั่นเอง แน่นอนทว่าคลิปเต็มจะอยู่ใน YouTube ฝากไปติดตามนำในเด้อ นี่ก็เป็นครั้งแรกความรู้สึกก็ตื่นเต้นขนาดเลยเด้นี่จมบ่ทันสุดความรถ บี ที เอส ก็มาแล้วเด้อ พอมาฮอดรถก็เปิดประตูอนุมัติให้เข้าไปข้างในได้เลย เนื่องจากว่าคนเต็มฉะนั้นก็เลยต้องได้ยืน <laughs> ม่องยืนก็จะมีที่จับให้พร้อมแล้วก็มีม่องนั่งม่องยืน มีที่นั่งสำหรับคนสูงวัยส่งนำอีก
และพา
และยังได้เห็นวิวงามๆของตอนกลางคืนของกรุงเทพมหานคร และจะมีทุกๆสถานีเพิ่นจะจอดให้คนลง ทั้งลงแน่และก็ทั้งขึ้นนำแน่จุดเป้าหมายของมื้อนี้ก็คือสิไปลงอยู่บางโพนั่นเอง บอกเลยว่าในประเทศไทยเดินทางสะดวกสบายแฮงและความปลอดภัยก็ถือว่าสูงสุดๆ และตอนนี้ก็ได้ลงรถมาแล้วเด้อรถไฟฟ้า บรรยากาศและวิวดีสุดๆ จากนั้นก็สิเอาเหรียญดำๆมาปอนออกนั่นเอง ถ้าบ่ปอนเจ้าก็บ่ได้ออกเด้อฉะนั้นก็ต้องปอนส่งเหรียญคืน บอกเลยว่าในเมืองไทยนี่ทันสมัยขนาดว่าจะเป็นการเดินทางและการสัญจรในประเทศไทย และที่สำคัญผู้คนยังใจดีอีก นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นบอกเลยว่าเงอะเงอะงะงะขนาดเพราะว่ามันยังบ่ฮู้หยังเลย และสถานีเพิ่นก็ใหญ่ขนาดบอกเลยว่าหลงทางตั้งหลายเทื่อเว้าตรงๆก็คือบ้านนอกเข้ากรุงนั่นเอง <laughs> ฮ่าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อ
ไว้